สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องอาร์เตต้าชี้เป้าฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสายนักลงทุนทุกๆท่านนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะผลงานก็ต้องบอกว่าตัวเน้นตัววีโครงการสามโครงการสี่นะครับแตกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกได้เลยว่านะครับในกลุ่มของเรานะแตกกันยับยับเลยสำหรับเมื่อคืนนะครับก็ยินดีด้วยนะครับใครที่ตามชุดโครงการของพวกเรานะครับต้องบอกได้เลยนะว่าแจ้งเกิดกันไปเลยนะครับสองวันกันไปเลยนะแล้ววันนี้นะครับมั่นใจหนึ่งตัวหน้าช่องเอามาฝากพี่ๆน้องๆกันเอาไปทำทุนเอาไปรับทรัพย์เอาไปเป็นค่าขนมกันนะครับสำหรับคู่นี้นะมาดูทางด้านของลีกลาลีก้าสเปนก่อนเลยดีกว่าคู่นี้แข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของคิโรน่านะที่เปิดบ้านพบกับทางด้านของเรอัลมาดริดเรานั่นเองนะครับวันนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดราราชันชุดขาวเรานะครับเป็นฝ่ายที่เปิดกำแพงมาหนึ่งช่วงตัวหรือว่าหนึ่งลูกนั่นเองนะครับเป็นฝ่ายที่เป็นต่อนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทางด้านของคิโรน่าเนี่ยสิบนัดหลังสุดเนี่ยเป็นการเก็บชัยมาได้ถึงสี่เสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดด้วยกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับเจ้าบ้านเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูดีกระเตื้องขึ้นมาอย่างนิดนึงนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าทางด้านของเจ้าบ้านวันนี้ความพร้อมของพวกเขาก็ต้องบอกว่ายกระดับให้เขาไปเลยนะครับและสำหรับวันนี้ทางด้านของราชันชุดขาวทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดเราบ้างนะเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับสองนัดหลังสุดเนี่ยเป็นการที่เก็บชัยมาได้ถึงหกแต้มด้วยกันนะครับต้องบอกกันเลยว่านะค่อนข้างที่จะ ดูดีถึงแม้ว่าพักหลังช่วงพักหลังนี้เขาจะดูแผ่วไปก็ช่างนะครับเขาจะดูแผ่วไปก็ตามนะต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ทางด้านของเรอัลมาดริดราชันชุดขาวเราก็จัดหนักจัดเต็มคาราเบลกันมาเลยนะครับแล้วก็มองว่านะครับ ชื่อชั้นนักเตะและความศักยภาพทีมนะครับก็ดูต่างกันกับทางของเจ้าบ้านเยอะเลยนะครับวันนี้ทางด้านของราชันชุดขาวเรานะครับคว้าชัยกลับบ้านสามแต้มไม่น่ายากเลยนะครับโอกาสที่จะชนะทางด้านของเจ้าบ้านอย่างคิโรน่าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านะครับโอกาสนี้ สูงนะครับโอกาสสูงเต็มร้อยไปเลยนะครับผมให้เต็มร้อยไปเลยนะครับแล้วกำแพงเปิดมาแค่หนึ่งช่วงตัวเท่านั้นนะครับต้องบอกได้เลยว่าสบายๆแน่นอนนะครับอ่ะ วันนี้ก็อยากให้พี่ๆน้องๆเรามองไปที่ทางด้านของทีมเยือนอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดดีกว่านะครับเชื่อว่าวันนี้เอาชนะเอาคว้าชัยกลับบ้านได้อย่างสบายๆเลยนะครับวันนี้ก็ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆและขอให้ทุกคนดูบอลอย่างมีความสุขและมีสติด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับค่ำคืนนี้แล้วเจอกันในกลุ่มสวัสดีครับ